อ่างบัวบนดอยนะคะ คุณแม่ปลูกเองค่ะ อ่างนี้ทำขึ้นเมื่อปี 49 แล้วก็ปลูกบัว บัวก็มีเฉาบ้างงามบ้างอยู่อย่างนี้แหละ ผลัดเปลี่ยนเวียน ถ้าหน้าหนาวเขาจะเฉา เขากลัวความเย็น ตอนนี้เริ่มจะงามแล้ว ปลูกอ่างบัวไปเป็นอาจารย์ ปลูกบัวไปเป็นอาจารย์สอนจิตใจ ญาติธรรมที่มาปฏิบัติธรรม ถ้าเห็นบัวแล้วเกิดปัญญา นั่นแหละใช้ได้แล้วว่าบัวเกิดในตม แต่ทำไมเมื่อบัวโผล่ขึ้นจากตมแล้วทำไมใบเขาสะอาด ดอกเขาสะอาด ไม่เลอะเทอะเปรอะเปื้อนขี้โคลนตมเลย ใจเราเหมือนกัน เมื่อเราพบพระธรรมคำสอน พบศาสนาแล้ว เราต้องยกตัวเองหนีจากนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานให้ได้นะลูก บัวเขาเกิดจากตม เขายังหนีขึ้นมาจากตมจากน้ำได้เลย แล้วไม่ยอมให้ดอก แล้วเขาก็ไม่ม้วนสอนย้อนสอนลงไปคลุกคลีกับตมและน้ำอีกเลย พ้นแล้วพ้นเลยนะ ได้รับแสงพระอาทิตย์ก็บานสะบ้างเลย เอาบัวเป็นอาจารย์ใหญ่สอนใจกันนะคะ อย่าไปให้ขี้ตม โคลนตมดูดติดหล่มเหมือนควายที่แอฟริกาดูด เจอโคลนตม